Krisana ทัวร์ยกล้อช่วง FD Talk ส่งเสริมการท่องเที่ยวสายมูสัปดาห์นี้ ไปกันที่วัดจุกกระเฌออำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราวัดโบราณเก่าแก่อายุกว่า 230 ปี ปัจจุบันวัดจุกกระเฌอมีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่หมายปลายทางของนักท่องเที่ยวสายมูเป็นจำนวนมาก เพราะบารมีธรรมของเจ้าวาดรูปปัจจุบัน คือหลวงพ่อช้างเตชะปัญโย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญประจำวัดจุกกระเฌอแห่งนี้ คือองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์ อันได้แก่ท่านท้าวรุ่งเรืองที่มีกายสีม่วง และท่านท้าวร่ำรวย กายสีแดง ตั้งตระหง่านอยู่ที่ด้านหน้าวัดจุกกระเฌอครับ นี่แหละครับท่านท้าวรุ่งเรืองท้าวเวสสุวรรณ
เจ้าแห่งทรัพย์ธนบดี
เจ้าแห่งทรัพย์
แล้วก็มีบริวารที่เป็นเทวดามากก็บรรยายตามพระสูตรนะแล้วก็จะเชื่อก็เชื่อตามพระสูตรในพระไตรปิฎก
แต่ว่าที่แน่เนี่ยองค์นี้ถือว่าเป็นสถานที่แห่งกำลังใจของญาติโยมที่มากราบไหว้ขอพรหลายคนก็สำเร็จสมปรารถนาหลายคนก็ไม่สมปรารถนาก็มีเยอะนะพ่อ
ใช่ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเราเองยังไม่สมปรารถนาทุกอย่างที่เราคิดเลยขนาดเราตัวเราเองเรายังบังคับให้ทำสำเร็จทุกอย่างไม่ได้บางอย่างเราความคิดของเราบางอย่างก็ต้องละลายทิ้งไปเหมือนกัน แล้วก็บางอย่างที่ทำได้ก็ทำไป
ที่หลวงพ่อช้างพูดบอกว่าการขอพรเราต้องฝากมาก่อนนะไม่ใช่ปึ๊บปั๊บแมมจะทุบมือเปิดไม่เคยทำอะไรมาแล้วจะมาขออย่างเดียว
ใช่ ใช่ ใช่เราต้องทำความดีเราต้องมีบุญวาสนามีกุศลที่สั่งสมมาด้วยถ้าเราไม่ทำความดีใครก็คงไม่ช่วยเราหรอกแล้วพระก็คงไม่ช่วยคนไม่ดีเหมือนกันนะ
วันนี้มาปุ๊บก็เจอหลวงพ่อกำลังงออยู่ในโรงงานเลยนะ ทำเองตีเหล็กเองแบบโบราณเลยนะฮะ
ทำอะไรได้ก็ทำไปวันวันหนึ่งก็ถือว่าไม่ให้มันว่างแล้วกันบางทีก็ปั้นพระบ้างหล่อพระบ้างวิชาการที่มันติดตัวมาเนี่ยถ้าเราทำเองมันก็เกิดความชำนาญเชี่ยวชาญเสร็จแล้วมันจะเป็นการสืบทอดหรือสืบสานจิตวิญญาณให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในรุ่นหลังๆได้ดูด้วยถ้าเราเอาแต่สอนแต่พูดแล้วไม่ได้ทำให้ดูให้เห็นเนี่ยยังไงเขาก็ทำไม่เป็นครูจะต้องทำให้เห็นสอนให้รู้ ทำให้ดู เขาก็จะได้ทำได้ก็ทำไปเรื่อย
แล้วก็การทำการงานของหลวงพ่อช้างนี่ท่านก็จะเป็นปริศนาธรรมให้ญาติโยมนะแหมเมื่อกี้ฟังท่านเทศนี่ท่านบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มีเมื่อวานผ่านมาแล้วอดีตก็ไม่มีเหมือนกันวันนี้ยังไม่มีเลย
ไม่มี
มีแต่เดี๋ยวนี้
มีแต่เดี๋ยวนี้เอ้าก็มีแต่เดี๋ยวนี้จริงๆถ้าผ่านเดี๋ยวนี้ไปแล้วก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดในขณะนี้แล้วอย่าทำให้ผิดถ้าทำผิดแล้วเราจะไปเสียเวลาในเดี๋ยวนี้ในตอนต่อไปเพื่อมาแก้ไขปัญหากับสิ่งที่ทำผิดเอาไว้ตอนนี้เพราะฉะนั้นเสียเวลา ถ้าเราทำอะไรอย่างบริสุทธิ์สะอาดและถูกต้องรอบคอบไม่ผิดพลาดเราจะใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเต็มเปี่ยมเลยทำอะไรก็ตามทำด้วยจิตที่เบิกบานเราเคยสอนอยู่เสมอว่าให้ปล่อยวางคนเขาก็คิดว่าคำว่าปล่อยวางนั้นคือไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับเราคำว่าปล่อยวางคือทำการงานมหาศาลเต็มที่เลยด้วยจิตที่ใจเบิกบานจิตใจที่เบิกบานไม่ขุ่นมัวและไม่ให้ทุกข์มาเบียดเบียนได้ นั่นคือการปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยวางงานแต่ปล่อยวางทุกข์ปล่อยวางเรื่องความกังวลต่างๆจะทำงานมากมายขนาดไหนจิตก็จะไม่ขุ่นมัวแจ่มใส
ก็เอกลักษณ์โดดเด่นที่สายมูมากราบไหว้ขอพรกันนี่ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีที่มาจากหลวงพ่อช้างนี่แหละครับ
ใช่ เป็นประติมากรรมคู่พระศาสนาแรกเริ่มเราสมัยนั้นก็ยังไม่มีชื่อเสียงอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องท้าวเวสสุวรรณเราสร้างศาลาหลังนี้เสร็จแล้วก็จะสร้างประติมากรรมคู่ศาสนาเราก็ไม่รู้จะปั้นอะไรดีบังเอิญมันมีเรื่องราวเกิดมาพิสดารมากมายก็เลยมีชื่อเสียงมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้
อันนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% หรือยังครับหลวงพ่อครับ
จริงๆท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเราปั้นมาปี 2559 แต่เสร็จอ่ะนี่เราทำซุ้มเรือนแก้วเฉยๆ
อ๋อก็ทำซุ้มครอบให้สวยงามมากขึ้น
ใช่เพราะว่า รู้สึกสงสารท่านว่าตากแดดตากฝนแล้วก็สีลอกอะไรลอกเงี้ยคนอื่นก็ไม่กล้าทาเราก็จะปีนขึ้นไปทาเอายังไงที่มันจะอยู่มั่นคงให้ยืนยาวที่สุดไม่มีอะไรถาวรหรอกเมื่อก่อกำเนิดเกิดแล้วต้องล่มสลายพังลงทั้งนั้นนะแต่ทีนี้เวลาเราทำแล้วเราก็อยากให้อยู่นานที่สุดเท่าที่จะดูได้ให้งดงาม
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
เป็นฝันกำลังใจกับคนอื่นเท่านั้นเองจริงๆแล้วเทพเจ้าองค์ไหนในโลกใบนี้ในจักรวาลหมื่นแสนโลกธาตุไม่มีหรอกจะมาดลบันดาลประทานพรให้ใครโดยที่ว่าบุคคลนั้นไม่มีบุญวาสนาไม่ดิ้นรนไม่อดทนไม่กระทำการงานที่สุจริตและดีงามถ้าจะช่วยใครก็คงคนนั้นก็ต้องเป็นคนดีถ้าเกิดไม่ทำดีก็จะอ้างความดีนั้นเอาไปเบิกธนาคารไม่ได้หรอกถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ว่าที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ก็ไปขอหมดนะไปอ้อนวอนขอหมดจริยาของโลกใบนี้คือความขยันอดทนซื่อสัตย์กตัญญูกตเวทิตาอ่อนน้อมถ่อมตนมีเมตตาให้อภัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละเหนื่อยเพื่อผู้อื่นได้ทำเพื่อผู้อื่นก็ไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องมีเลยไม่ต้องทำแล้วคุณธรรมความดีเพราะว่า
อ๋อ เออใช่ใช่ อ๋อ อ๋อ
ร้องขอเอาก็ได้นี่ก็ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะลองไปจุดธูปบอกท่านว่าขอให้ผมรวยแล้วดูที่ว่าเงินทองมันจะไหลลงมาจากฟ้าเองหรือเปล่าล่ะนี่มันไม่ได้มันเป็นขวัญกำลังใจจะเชื่ออะไรเนี่ยเชื่อพอที่เป็นฝันกำลังใจให้เรา
อ
ไม่ให้เสียกำลังใจแต่สำหรับคนที่เขามีกำลังใจมี
ืม
primary เป็น power เป็นต้นกำเนิดของใจตัวเขาได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง
อืม
secondary
อ่า
หรือว่ากำลังใจจากคนอื่นเนี่ยแต่ว่าคนที่มีกำลังใจที่ก่อเกิดกำลังใจตัวเราเองได้เนี่ยแล้วก็คอยให้กำลังใจคนอื่นเนี่ยเราว่าดีกว่านะ
นี่แหละครับวัดจุกกระเฌอจังหวัดฉะเชิงเทราอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สายมูต้องห้ามพลาดครับ